สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและเพื่อนๆทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะคะกับวิถีไทยฟิน วันนี้ต้อมพาท่านผู้ชม มาทำความสะอาดสนามหญ้าหน้าบ้านกันค่ะ เพราะว่าหิมะเริ่มที่จะละลายแล้วนะคะ ใกล้จะเข้าฤดูใบไม้ผลิตอนนี้เราก็จะมาทำความสะอาดสนามหญ้า เพื่อที่ว่า เราจะได้ตัดหญ้าได้สะดวกแล้วก็เพื่อความสะอาดสวยงามค่ะ ที่นี่นะคะพอหิมะเริ่มละลายหญ้าก็จะ เจริญเติบโตงอกงาม และดอกไม้ใบไม้ที่เกิดตามธรรมชาติก็จะขึ้นและบานกันอย่างรวดเร็วเลยค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมสังเกตเห็นสนามหญ้าที่นี่ไหมคะ มันไม่เป็นหญ้านะคะ มันเป็นประมาณต้นเฟิร์นค่ะ นิ่มมากนะคะ ยังกระปูด้วยพรมเลยค่ะ ตรงนี้นะคะมันค่อนข้างจะมีกิ่งไม้เศษไม้เยอะเป็นพิเศษ เพราะว่าเมื่อช่วง2 อาทิตย์ก่อนนะคะ เพื่อนๆมาช่วยโค่นต้นไม้ลงตรงนี้ค่ะ ก็เลยมีเศษ กิ่งไม้เล็กๆ ยังตกหลงเหลืออยู่นะคะ นี่ต้อมก็จะทำความสะอาดออกให้มันสะอาดสวยงามค่ะ ที่ประเทศ ฟินแลนด์ถ้าเข้าช่วงฤดูใบไม้ผลิประชาชนทุกบ้านก็จะเร่งทำความสะอาดสนามหญ้าหน้าบ้านแล้วก็ปลูกต้นไม้กันนะคะเพื่อความสวยงามแล้วก็ค่อนข้างจะตื่นเต้นกับ อากาศที่มีแสงแดดอบอุ่น วันนี้มีแสงแดดทั้งวันนะคะท่านผู้ชมอุณหภูมิอยู่ที่บวก6 องศาเซลเซียสก็หนาวค่ะเพราะว่ามีลมแต่ก็มีแสงแดดช่วยให้อบอุ่นขึ้นนะคะ นี่ต้อมก็จะกวาดกวาดแล้วก็ตักใส่รถเข็น เอาไปทิ้งตรงที่ที่ทิ้งด้านหลังบ้านค่ะ เป็นไงคะท่านผู้ชม อันนี้เป็นวิถีชีวิตของคนอยู่ที่นี่ค่ะ เดี๋ยวเสร็จจากนี้ พักผ่อนแล้วต้อมก็จะไปตัดฟืนต่อนะคะ ท่านผู้ชมเห็นไหมคะ ข้างหลังด้านนี้ยังมีหิมะ ตรงนี้ค่ะยังเป็นหิมะอยู่นะคะ หิมะยังละลายไม่หมดค่ะ แต่ก็จะแข็งๆหน่อยนะคะ แต่ประมาณวันสองวันก็คงจะละลายหมดแล้วค่ะ วันนี้ไม่ร้อนนะคะท่านผู้ชม แต่ต้อมเอาหมวก เอางอบมาด้วย เอามาใส่ข้าวซากค่ะนะ ย้านเขาบ่ว่าโตเป็นคนไทย ย้านเขาบ่ว่าโตเป็นชาวนาค่ะ สวยไหมคะท่านผู้ชม เข้ากับบรรยากาศไหมคะ เพื่อนบ้านเขาแอบดูนะคะ รอบๆ บ้านต้อมนี่จะมีอยู่สามสี่หลังค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เขาคงจะชินกันแล้วล่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะ สำหรับคลิปนี้ ต้อมต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพบเจอกันคลิปต่อไปค่ะ ขอได้รับความขอบคุณและปรารถนาดีจากวิถีไทยฟินนะคะ สวัสดีค่ะ